เปิดสัมภาษณ์น้องโอ๋ซุปเปอร์บอนก่อนลุยศึกใหญ่ท้ายปี ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้เราด้วยนะครับ พักยก 24 ครบจบทุกความมันพักยก 24 ครับ ซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินมีโปรแกรมขึ้นท้าชิงบัลลังก์แชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทจากเจ้าของตำแหน่งคนปัจจุบันตะวันฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิมในฐานะคู่เอกนำรายการได้กล่าวเปิดใจถึงการปรับมาใช้นวมเล็กเปิดนิ้วขนาด 4 ออนซ์ในกติกามวยไทยเป็นครั้งแรกในชีวิตโดยมองว่า ผมไม่เคยใช้นวมเล็กมาก่อนครับช่วงแรกๆก็มีประหม่านิดหน่อยเพราะนวมแบบนี้ป้องกันยากโดนต่อยเข้าหน้าได้ง่ายๆเลยแต่พอเริ่มซ้อมไปเรื่อยๆก็เริ่มชินเริ่มมั่นใจมากขึ้นและได้พี่โอที่ชกมวยไทยนวมเล็กมาหลายไฟแล้วคอยแนะนำเทคนิคให้ตลอด นี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสมที่ผมกับตะวันฉายได้เจอกันครับเพราะถ้าหากเจอกันช้ากว่านี้ผมก็อาจจะเลยช่วงพีคไปแล้วส่วนตะวันฉายก็จะเก่งกว่านี้ขึ้นมากและเขาเองก็หาคู่ชกในกติกามวยไทยไม่ค่อยได้แล้วผมคิดว่านี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่เราได้เจอกันครับ ทางด้านน้องโอฮาม่ามวยไทยกำลังจะกลับมาเริ่มต้นภารกิจทวงคืนบัลลังก์แชมป์โลกอีกครั้งโดยจะพบกับนิโคคาริโลนักชกหมัดหนักจากสกอตแลนด์ในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวทได้ออกมาแสดงความมั่นใจก่อนขึ้นสังเวียนไฟต์สำคัญในครั้งนี้ นิโคเป็นมวยที่ตัวใหญ่และอาวุธหนักแต่ผมไม่หนักใจครับเพราะผมและทีมงานเตรียมความพร้อมในเรื่องนี้เอาไว้แล้วผมจะพยายามใช้ประสบการณ์เข้าสู้และไฟนี้ก็เสริมอาวุธมาทุกลูกแน่นอนว่าลูกหนักจะต้องมีให้เห็นและจะเพิ่มเรื่องระบบการป้องกันตัวให้มากขึ้นด้วยครับ ผมเตรียมตัวซ้อมสำหรับไฟนี้ราว3 เดือนสำหรับเรื่องความมั่นใจผมมั่นใจทุกไฟครับผมเป็นนักสู้ชกอาชีพมา20 กว่าปีและทุกไฟผมทำเต็มที่ไฟนี้ผมจะกลับมาเก็บชัยชนะให้ได้จะพยายามให้เต็มที่เพื่อทุกคนที่เชียร์ผมและเพื่อครอบครัวของผมครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้แอดมินขอวอนมือน้อยๆของพี่ๆน้องๆคอมวยช่วยกันกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับคนดูคลิปแอดมิน1คลิปมีแค่ 0.1% เองที่กด Subscribe ให้เราปวดใจมากเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องสำหรับเดือนนี้พักยก24ครบจบทุกความมันพักยก24ครับ